สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวปืนกระบอกที่2นะครับต่อเนื่องจากโปรเจกต์เมื่อวานนะครับที่บอกว่าจะนำปืนเก่าที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยนำมาพูดเรียบเรียงใหม่ให้สั้นแล้วก็กระชับมากขึ้น วันนี้ถึงคิวนะครับเจ้าตัวนี้ RIA 1911-A2 ขนาด.45 ACP นะครับก็จะพูดคุยกันว่าอะไรอย่างไรบ้างนะครับโอเค ทุกครั้งนะครับในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของปืนก็ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ นิ้วนอกโครงการนะครับถ้ามีแม็กปลดแม็กออกนะครับให้เรียบร้อยดึงสไลด์ ทำช้าๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนขั้นตอนนี้ นะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับการตรวจสอบปืน ดูให้แน่ใจเลยว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัยกระบอกนี้นะครับโอเคปืนเคลียร์ ลดสไลด์นะครับลดนกลง ก็ลองมาดูนะครับเรื่องของตัวปืนว่าเป็นอย่างไรบ้างครับดูภาพรวมๆก่อนนะอันนี้คือทางด้านขวาของตัวปืนนะครับภาพรวม ถ้าเทียบกับฝ่ามือก็ค่อนข้างใหญ่นะครับพอสมควร ทางด้านซ้ายของตัวปืนบ้างนะครับเป็นอย่างไร นะ อันนี้คือภาพรวมๆนะครับทีนี้เรามาโฟกัสนะครับดูรายละเอียดกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะฮะเริ่มต้นนะครับกระบอกเนี่ย นะเป็นปืนขนาด.45นะครับก็คือยิงลูก.45เลย นะ full size นะครับ full size จะเขียนอยู่นะครับตรงนี้ นะ full size นะครับ FS ไม่ใช่ front selection นะครับมาจากคำว่า full size ในที่นี้นะครับโอเคทั้งกระบอกเนี่ยทำจากเหล็กนะเหล็กทั้งกระบอกนะครับก็คือ ทุกส่วนเนี่ยเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับยกเว้นประกับนะครับอย่างเดียวที่ไม่ใช่ นะเป็นแบบ two tone two tone ก็คือสีดำนะครับกับสีขาวตัวนี้เป็นนิกเกิล นะชุบนิกเกิลมานะครับจริงๆก็คือเป็นเนื้อเหล็กนะเป็นเนื้อเหล็กนะครับแต่ว่าชุบเงาขึ้นมานะให้เป็นสีนิกเกิลนะครับออกเงาๆหน่อย นะฮะทางด้านซ้ายของตัวปืนนะครับก็จะเขียนนะครับเป็นโลโก้นะครับตัวนี้ก็คือ นี่ฮะ Rock Island Armory นะครับเป็นบริษัท จากประเทศฟิลิปปินส์นะครับเพื่อนบ้านเรา Rock Island Armory นะทางด้านซ้ายของสไลด์นะครับก็จะเขียนเอาไว้แบบนี้ นะฮะแล้วก็จะมี checker นะครับการลื่นเป็นลายตรงๆนะครับอยู่ที่ทางด้านท้ายของสไลด์แค่นั้นนะครับ ทางด้านขวาของตัวปืนบ้างนะครับเป็นอย่างไรนะครับ บนสไลด์เนี่ยจะไม่ได้เขียนอะไรเลยนะครับเป็นเรียบๆนะครับเรียบๆเลย นะอันนี้คือตัวสไลด์นะครับศูนย์ปืนดูซิเป็นอย่างไรนะครับเป็นศูนย์ต่อสู้นะครับศูนย์โนแวคนะฮะข้างหน้านะครับก็คือเป็นศูนย์ตายข้างหลังก็เป็นศูนย์ต่อสู้นะครับทรงนี้เลย นะฮะการเล็งก็ ไม่ยากมากนะครับก็คือเป็นศูนย์ต่อสู้นะครับ นะท่าเป้าแล้วก็ยิงท่าเป้าแล้วก็ยิงนะครับโอเค ดูทางด้านโครงปืนนะครับโครงปืนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเขียนนะครับตัวนี้ RIA นะครับก็คือ Rock Island Armory นะแล้วก็เป็นเลขปืนนะครับ Serial Number นะรุ่นนะครับก็คือ M เห็นไหมฮะ 1911 A2 นะครับ A2 ก็คือเป็น Hi-Capa นะครับบรรจุเนี่ย magazine เนี่ยบรรจุได้ทั้งหมดนะครับ14 นัด บรรจุได้เยอะมากนะ14 นัดนะครับแม้แบบเนี้ยก็คือจะอ้วนนะครับพอสมควรเลยนะฮะ อ้วนมากนะครับอ้วนมาก ก็คือถ้าเผื่อว่าคนมือเล็กเนี่ยมาจับเนี่ยอาจจะจับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะอวบขยายนะครับตัวนี้ขึ้นมาให้จุได้มากขึ้นนะครับจุได้มากขึ้นน้ำหนักปืนเนี่ยพอสมควรนะครับหนักน่าจะโลกว่าๆนะครับหนักพอสมควรเลยนะ โอเคนะครับก็ภาพรวมก็ประมาณนี้นะทีนี้นะครับก็สรุปนะครับปืนกระบอกนี้ผมรับมาในโครงการสวัสดิการสนสก ประมาณสักปี 5859 นะโดยประมาณนะครับราคาที่รับมาในสมัยนั้นอยู่ที่ 52,500 บาทกระบอกเนี่ย 52,500 นะฮะก็ถือว่าเป็นปืนที่ถูกใจนะครับแล้วก็ประทับใจในการยิงของเขามากก็คือเล็งตรงไหนเข้าตรงนั้นนะปืนกระบอกนี้ครับก็โอเคสั้นๆนะครับประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ